อย่าลืมไปติดตามผลงานผู้แปลเขาด้วยนะครับ
トゥットゥルー。
ฮ่าเก่งมากเลยนะที่ตามฉันมาได้3 วัน 3 คืน ลูกน้องของแกก็ตายไปหมดแล้ว นี่คือผลลัพธ์ที่แกต้องการงั้นเหรอ นี่คือภารกิจของทีมคอมมานโดเสือดุอย่างพวกเรา ตราบใดที่ยังมีคนหนึ่งในทีมยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะไม่ปล่อยให้แกเอาสมบัติของประเทศไป มาดูกันสิว่าแกจะมีความสามารถแค่ไหนกัน ชิ ตอนนี้ล่ะยิงพลาดสินะ อย่า ฮะ เหรอ แก ตายซะ คนคนนี้เขามาจากไหนกัน ฉันก็ไม่รู้สิ ใช่เนี่ยเขาตกลงมาจากท้องฟ้าน่ะ เกิดอะไรขึ้น พระจันทร์เหรอ ฝนหยุดตกแล้วเหรอ ผู้หญิงแต่งคอสเพลย์คนนี้โผล่มาจากไหนกัน ทำไมคนเยอะแบบนี้ หรือแสดงละครกัน ไงก็ช่าง โอ้ย ลูกฉัน ไอ้โรคจิต เฮ้ย อย่าไปสนใจ ป้องกันตัวเองไว้ ไม่ อนาคตของฉัน กลิ่นเลือดของจริงนี่ ไม่ใช่การแสดงหรอกเหรอ ตายซะอย่า ท่านอาวุโสสวนหลิง เอ๋ เฮ้ยมันจะเฮ้ย ฉันน่ะละเกียดจริงๆกับพวกที่ทำแบบนี้กับหัวของฉัน ให้ไปฆ่ามันเร็วเข้า จะฆ่าฉันงั้นเหรอ ถ้าคิดว่าทำได้ก็เข้ามาให้หมดเลย อย่านะ มีความสามารถแค่นี้กลับบ้านไปเลี้ยงหมาเถอะไพ่ เฮ้ยอย่าขยับไม่งั้นฉันจะฆ่านางนี่ เป้าหมายของพวกเราน่ะไม่ใช่แกเพราะงั้นอยู่เฉยๆนางนี่จะได้ไม่เจ็บตัว โอ้นั่นเครื่องบินเฮ้ยนี่ไงเครื่องบินเอาไป เธอมานี่เร็ว
เอ้ย
นี่มันอะไรกันมันจะขาดง่ายกันไปแล้ว
ท่านอาวุโสซุนหลิง นาย
ฉันอธิบายได้
เดี๋ยวฉันจะพาไปหาหมอเดี๋ยวนี้แหละ
ฉันคงจะไปกับเธอไม่ได้หรอกเดี๋ยวก่อนพันแผลแบบนั้นจะทำให้แผลติดเชื้อ เดี๋ยวฉันจะสาธิตให้ดูเองทำแบบนั้นมันจะไม่ดีต่อเธอนะ
นายกำลังจะทำอะไรนะเสื้อฉันขาดหมดแล้วนะ
เธอต้องกดเส้นเลือดให้ใกล้หัวใจมันจะช่วยให้หยุดเลือดได้ดีขึ้น
เส้นเลือดเหรอนี่นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร
นี่เธอไม่รู้จริงๆเหรอนี่แหละคือเหตุผลที่ไม่ควรเรียนถึงชั้นประถมนะ แล้วปีนี้ปีอะไรล่ะ
ปีนี้เป็นปีที่8ของราชวงศ์ถังปีศาจแห่งดินแดนทางตะวันตกนายไม่สามารถหลอกสาวชาววังคนนี้ได้หรอก
ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ปีที่8ของราชวังถังเหรอ ราชวังถังเหรอ นี่ฉัน เดินมาทางมายังอดีตแล้วเนี่ย ฟางสวนหลิงคุณเป็นฟางสวนหลิงจริงๆเหรอ ใช่ผู้ชายที่แข็งแกร่งคนนั้นที่ฉันรู้จักจริงๆเหรอเนี่ย จริงๆฉันก็ไม่รู้จักหรอกแค่เห็นมันในหนังสือเรียนเฉยๆว่าแต่ว่านะไอ้ชายนายชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อว่ากูเป่ยเฉิงเรียกฉันว่าเป่ยเฉิงก็ได้นะกูเป่ยเฉิงเป็นชื่อที่ดีนะแล้วเจ้ามาจากไหนล่ะหรือเจ้าจะมาจากภาคตะวันตกเหรอ ฉันมาจากฉือเจียจวงน่ะ มันคือที่ใดหรือ มันอยู่ในมณฑลเหอเป๋น่ะ มันต้องเป็นสถานที่ที่ดีแน่ๆเมื่อก่อนมีวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ในอดีตนั่นก็คือจูล่งจากนครฉางซาตอนนี้ก็ยังมีกูเป่ยเฉิงจากมณฑลเหอเป๋อีก <laughs> ท่านก็เป็นได้แค่ชายแก่ธรรมดา ดูเหมือนว่าผู้หญิงของท่านจะตามเราไม่ทันนะ
บ้าจริงออกสิ นี่นายยังไม่พอใจที่ฉีกเสื้อผ้าของฉันอีกเหรอ
ถ้าเธอยังดึงอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะขาดหมดหรอกเธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแต่นิสัยใจคอร้ายจังนะมานี่สิเดี๋ยวฉันจะทำให้มันดูดีขึ้นเอง
นายแน่ใจจริงๆนะไว้อีโรคจิต นี่
มันดีมากตราบใดที่ไม่โป๊มากเกินไปผู้อาวุโสซุนหลิงท่านคิดว่ายังไง เยี่ยมมาก ผู้อาวุโสซุนหลิงท่านจะเสียเลือดมากเกินไปแล้วนะ เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
แน่ใจนะว่าเมืองไทหยวนจะปลอดภัยนะ
ช่วยเช็ดเลือดออกก่อนเถอะใช่หลังจากเข้าไปในเมืองผู้ปกครองจะปกป้องพวกเรา ที่นั่นมีทหารจำนวนมากพวกมันคงจะไม่สามารถทำอะไรเราได้
ถ้างั้นตลอดทางคงจะไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขแน่นอน
ทำไมนายถึงจุดไฟก่อนที่มันจะมืดล่ะนายรีบกันไปหรือเปล่า
เมื่อคืนฉันกำจัดมือสังหารพวกนั้นให้เร็วที่สุดตอนนี้คนพวกนั้นก็กำลังตามมาฉันควรจะจัดการกับบาดแผลของเขาก่อนเขาไม่สามารถทำให้เลือดออกตลอดทางได้
ถ้างั้นนายก็ทำให้เร็วๆสิแล้วไฟพวกนี้มีไว้เพื่ออะไรกัน ฮะทหารหลายคนเสียชีวิตจากบาดแผล เพราะพวกเขาไม่ใส่ใจกับการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิที่สูง นี่คุณมีทักษะทางการแพทย์ด้วยเหรอ นั่นใครกัน ฉันมีความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลจากสนามรบ มันเกินพอที่จะจัดการกับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนี้ได้
เกิดอะไรขึ้น
ที่นี่มีใครบางคนฉันรู้สึกว่าเราถูกล้อมไว้แล้ว จำนวนของพวกมันมีมากกว่าเมื่อคืน ศัตรูแอบเราอยู่ เพราะงั้นคืนนี้จะเลวร้ายยิ่งขึ้น เธอก็ปกป้องผู้อาวุโสส่วนหลิงไป ฉันจะไปกำจัดมันเอง อย่าขยับมากล่ะ เดี๋ยวแผลจะเปิดเอา เดี๋ยวฉันจะไปกำจัดพวกมันก่อน เธอก็แค่ปกป้องผู้อาวุโสส่วนหลิงไว้ก็พอ ไม่ต้องกังวลไป การต่อสู้ในป่าเป็นสิ่งที่ฉันถนัดมากที่สุด พวกมันสังเกตเห็นพวกเราแล้วว่าถูกล้อม พวกมันเลยไม่คิดจะเดินทางต่อสินะ พวกเรามือสังหารสายลมจะส่งพวกแกไปสู่ความตายเอง แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นจากดินแดนตะวันตกหายไปไหนแล้วล่ะ ไม่ต้องกังวล ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เป้าหมายของพวกเรา มือสังหารทั้งสี่กลุ่มมีสายลมป่าไฟและภูเขาเป็นองค์กรนักฆ่าที่ยอดเยี่ยมที่สุด และก็ยังมีภายใต้อำนาจของพวกเขา กลุ่มสายลมเก่งมากในการฆ่าคนในที่มืดแบบไร้ร่องรอย และยังฆ่าโดยไม่มีใครเห็น ดูสิ พวกมันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพวกมันกำลังจะตาย ทีมแมวมองยังไม่ส่งสัญญาณ นี่เราจะต้องรอถึงเมื่อไหร่กัน เฮ้ยรอก่อนไอ้หนุ่ม
ไอ้เจ้าพวกขยะพวกนี้ เป็นไปได้ไหมที่พวกมันจะวิ่งหนีเราอีก ระยะนี้ฉันแน่ใจว่าเด้อเฮ้อ
มันควรจะสามารถยิงได้พร้อมกันอาวุธที่ใช้งานไม่ง่ายเลย
ฮัชชาชานินจาฮาโตริ นะ สถานการณ์ไม่ดีแล้ว ฉันควรจะต้องถอยก่อน
พวกนายมากันกี่คน
ฉันจะบอกนายถ้าไว้ชีวิตฉัน
ฆ่าตัวตายด้วยการซ่อนยาพิษไว้ในปากงั้นเหรอ คนพวกนี้ไม่เหมือนกับคนกลุ่มก่อนๆเจ้าพวกนี้รับมือได้ยาก มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และตอนนี้เรามีคลิป Q&A แนะนำให้ไปคอมเมนต์กันนะครับถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกเรามากขึ้นเนาะอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ